ผู้ใดมาแต่ไส
เอ้ย ช่างหา
โอ้ยมาคือปอบไม่ยหันแต่บัดนี้
ไว้ปอบจังไหนหากล้องจะยี่นี่แล้ว
โอ้ย
เอาขอเสียงชาวเลี้ยวหน่อย บ้านนี้บ่ทันสมัยปันใด
ว่าท่านสมัยปันใด
เออ
เพิ่นสิหูจักแต่ตะข่อยยังบ่หูจักว่าขอบคุณชาวเลียวขอเสียงชาวเลียวนี่แม่นหยังซะเดียว
เอ้ ยคลิปเลี้ยวหะแหม่คลิปเลี้ยวหะแหม่
ฮะเดี๋ยวนี้เรียนคลิปเดียว
เออ
รุ่นเจ้ายังเรียนเป็นอยุติแม่
ว้ายตื่นมาเช้ามาก็เฮ็ดงานส่งผีมากหะนะ
ผู้ใดพี่มากอะ
โอ้ยไอ้คอยนี่ละ
เฮ็ดแบบไหนล่ะแม่
นะ
เฮ็ดแบบไหนล่ะ
เอาก็ถือโทรศัพท์ขึ้นมาแม่นบ่ล่ะ สวัสดีเพี้ยนเพียนว่า วันนี้มากินข้าวนะ เกี่ยวข้าวตัวบ่มีเวียกมีงานหยังอ่ะหาลังมือเขาก็บ่หนึ่งข้าจะเฮ็ดคลิปอยู่หัน
ได้ดาวไปล่ะ
น้ำหาผัว
ผัวไปใส่
เอ อ จากว่ามันหนีไปทางไหนเมาทะเลทลายมื้อนี้งานบวชลูกคอยซ้ำหันนา
เอาเสียงานบวช
เออ
เอาผัวเจ้าไปใส่สนามมือนี้งานบุญงานบวชแล้วบ่แม่นติ
ไอ้จะสิไปเว้าพื้นผัวคอยคอยละนาย
เป็นจังได
คอยได้ยินเสียงอันอีนักร้องชมพู่อยู่นี่มันร้องหันน่ะผัวป๋าก็งามโลดเป็นโสดก็งามเด้อ
มันว่าจังได
เออหาไม่ก็จะซ้ำแขนก็ได้ตัวมันมาซ้ำสากก็ได้ตัวมันว่าน่ะ
เออ อย่าไปซ่าบัดที
เออ
เมาอยู่แก่ไหนผู้บัดที่นี่
เมาทะเลถลายซะแล้ว
เออบ่เอาการเอางานในขนาดงานบุญบวชลูกเจ้าของได้นี่
ว้า มื้อนี้สิบวชลูกไส้ตัวบ่แม่นบวชบักเอือ
ฮะ บวชลูกไส้
บวชลูกไส้
โอ้มีลูกไส้มีลูกจักคนละแม่
ว้ายมีลูกสองคน
ลูกสองคน
เออก็เลยสิบวช
ไปสิบวชอนุโมทนาบุญน้ำเดินจังสิเราพระเดชบุญกฐินสิเพิ่นกบวชน้ำเออทำบุญอุทิศส่วนกุศลหมดเพชรบุญกฐินใหญ่พร้อม
เออบวชแทน แม่นตัว เฮ็ดบุญเฮ็ดงานนี่ได้บุญได้กุศลลูกเต้าก็ได้
แม่นอนุโมทนาบุญน้ำได้แม่เด้อ
บวชแทนค่าน้ำนมให้แม่ก็ยังว่า
จ้าใส่ละผู้ใดล่ะผัวเจ้าลูกเจ้าอยู่แก่ทางไหนล่ะบัดนี้
เออแต่ว่าหมอนาคจะมาไปผู้มันบักผีปอบนี่มาแล้วบ้านนี้แต่แตกเขาไผเราหาน่ะแต่แตกคักๆยังมาเล่นจังแดดเพราะเขาบ้านนี่
แม่หยังอีเปียดบ่มีโกโก้
เปรตบ้านไหนอยู่กกพ่อเดี๋ยวนี้ซุมือนี่เปรตเขาก็อยู่กกพ่อดอก
อยู่ต้นบักพริกใส่หมอ
เอ้า เขาอยู่รีสอร์ทผีปอบไปใส่มา
เอากูก็ไปหาเราพี่เราน้องตัวว่าสิบวชลูก
โอ้ไปแล้วพี่แล้วน้องติเฮ้ยมึงกับพี่พี่มีน้องน้ำเขาอยู่กี่แล้ว
แม่ เอาเราคือหมาใช่อีปอบ
หมาบ้านแม่มึงสิเบ้าเป็นนั่น
ไว้
เออคู่นี้คือเว้ากันมวนแต่ผัวเมียคู่นี้แหม่
โอ้ยพอห่างพอมีกับย้อนความเมานี่ละใส่ละหมอสูตรหมอพามไปหานั่นได้ไป
เอาก็ไปหาเอิ้นหมอผู้สูตรหมอพามมาละก็ตั้งมาเมื่อล่ะ
มาแล้วบอกใส่ละ ว่าเป็นแต่ไหนหลายก็ยังว่าเบิ่งเด้อ เรายาปลาปิ้งน่ะจะสิกินหลาย
แม่
เออ
งานเจ้าของ
มือบุญมืองานพอตั้งสติให้ดี
ว่าแล้ว
ละเว้นจักมือก็ยังดีเด้
ปลาปิ้งไม่ได้กินกินแต่เรา
ว่า เจ้าสังกะสีมาอ้อมยังวะ
ไปอ่ะ
ขันบ่แมันมีสังกะสีมือขันบ่มีสังกะสีมือนี่ซึบลืบโหลดโคตรเนาะ
เพิ่นอ้อมความปลอดภัยซื่อๆดอก
ไม่หยังละบาดนี่
ไม่หยังบัดนี้
อาศัยละผู้เบิดบุญแล้ว
ห่วย เบิดบุญจังไหนเดี๋ยวนี้มาถืองานอยู่บ่อันนี้งานบวช
เอา งานบวชดิเอาว่ามันหอนย่ำไปปลาเหรอว่ามัน
เอาไปป้าแม่มึงที่บ้านผู้ใดตายยังว่างานบวช
บวช
กูไปเอิ้นมึงมาสู่ขวัญมาบาบาสีนาคได้เลยดิ
ไปสีหน้า
แม่น
โอ้ยบ่แม่นงานบวชนาหรอกเบิ่งหน้าพ่อเจ้าภาพหรอก
ไปหยัง
งานบวชลิง
เอาห่านี่มาได้แท้
บวชหยังก็ได้บุญคือเอาตัว
โอ้ปะปาดแม่เจ้าภาพสินี่
กูนี่แหละเจ้าภาพว่าแม่นแม่ดอก
โอ้ หน้าแม่มาขึ้นนั่นแต่
คือหยัง
แมงมุมผี
ห่านี่ท่วงคนมาเบิ่งเจ้าของ
โอ้ยเส้นเลือดอยู่ขาโอ่งมาเป็นตะตวนเลือดไงเด้อ
มึงมาเห็นเส้นฟูๆจังสิมึงมาเตะเขาถึงว่าหั่นน่ะ
อันป้าพ่อเจ้าภาพอยู่นั่น
โตมันน่ะเป็นเจ้าภาพว่าแม่นพ่อเจ้าภาพ
สวัสดีป้า อู้มันธรรมดาตัวนี้
แม่หยัง
พอเห็นเล่าแสดงภาพยนตร์จีนอยู่
เนี่ย
ฮะ เรื่องหยัง
ไส้อยู่
แม่มึงที่กูว่าเล่นดอกไส้เอว
แม่หยัง
ท่านน้ำหาพระไตรปิฎก
งานนี่มันสิแล้วบ่
ใส่ล่ะ
คือมีแต่ผู้เมาแต่เดี๋ยวนี้
ใส่ล่ะนา
เออนาคเอ้ยมาแม่ลามาบวชให้แม่มื้อนี้มื้อสันวันดี
ว้า แม่เอ้ยแม่
ลูกไปลูกไป
เนี่ยแม่
บวชให้แม่นะลูกมื้อนี้เนาะ
บ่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 บวชบ่แตกดอก
บวชให้แม่ลาบวชแทนบุญแทนคุณแม่ตัว
บ่บ่บ่อยากไปบวชกับแม่
บวชซะ
ข้างบ่บ่บ่
อ๋ออันนี้ผู้ใดนี่
ลูกชาย
อันนี้ที่ลูกชายเจ้า
เออ
อุ้ยบักลา
จ๋า
มันเกิดบ่เบิดศาสตร์
เอาเอาหมอ
พ่อคือลิงลูกมันคือปลาไหลนอ
พ่อ พ่อ
แม่
อยากกินนม
นมแมวจี กูสิมีนมจี
เออ
นี่ละนาคหานา
นาคที่นี่
นาคละนี่
อีหยัง
นี่ ผู้ใดแต่งหน้าให้มึงบักภาคมึง
อุ้งอิง
มันขี้เกียจ ขั้นเขียว
ลูกไฟ
ไปเอาแม่เอาผ้าขวนไปเอานั่นมาสูตร
เอาบักลา
ที่บวชที่นี่เลยบ่แม่
บวชซะลูกเอ้ยบวชแทนคุณแม่
โอ้
บวชตัวบ่บวชบ่ได้เด้เขาจะได้ห่างปานนี้แล้ว
มันบ่ทันได้พ่อบวชได้เบิ่งหน้าเบิ่งตาอยู่เดี๋ยวนี้
ได้ล่ะโกนผม
มัน เศร้าแล้ว
เอาเก้าอี้
เศร้าจะได้แขวบ่ทันเกิดอยู่นี่
โอ้ยมันเป็นจังซี่
นะ เจ้าบ่ได้ตั้งใจให้มันเกิดติแม่
กะเฮ็ดจังไหนล่ะข่อยบ่ได้ตั้งใจล่ะ
โอ้ลูกประทับน้ำประทับเนาะ
เอานางลงแม่เจ้าภาพนางลง
แม่
มันบ่อยากบวชดอก
จะตะเบ้าดูแล้วกูตีนต่ำเอาเลย
เอาบวชใส่กองกฐินนี่ละลูก
เอานะ เดี๋ยว
เมี่ยง
โกนผมโกนผมก่อนจะบวช
เออ เอาโกนผมไปก่อน
โกนผมจะเกิน เสลมีตันไก่ก็ที่โกนปฐมมาเลิกให้เอา ใส่พวงมาไล่สักคนละ อะไร
มันแม่นบ่ล่ะแม่
แนวปีกกูอยู่ใส่
มันเป็นแต่แล้วงานบ่ล่ะ
อย่าติงลูกอย่าติง
อยู่ซื่อๆอย่าติง
อย่าติง
ว้า ผมเพียงหน่อยลูกอ้าว
ลูกเอาปานขนไก่
มันจะฉีดน้ำมนต์ก่อน
โอ้มีหอดน้ำมนต์พร้อม ได้เห็ดคักหลาย อุ้ยตีมันหลวงพ่อคูณว่ะ
อ่ะบ้านนี้โปะแป้งเพื่อเป็นสิริมงคล
ไม่ยังไง
โปะแป้งเอามาได้เส้นพ่อนาคแม่นาคตัดผมไฟ
เอาบ่ตัดหลักคำและการลดไป
เฮ็ดหยัง
อุ้ยไฟสูงหมกคือจัง100 ต่อ 2ดิพอดี
สุมอะไรนะมันบ่ยากได้ล่ะ
ห้วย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  ห้วย
เฮ็ดอีหลีตินะ
เอามันมาแม่นเอาต่อได้เลย
นี่เอานางลงทำไมพ่อเจ้าภาพ ประนมมือขึ้นเดี๋ยวนาคลุกขึ้น
มันสิจักควบหยังดอกอันนั้นก็ได้
โอ้ย
ใส่ชุดนี้เพราะอะไรเนี่ยนี่ การบวชมันต้องเปลี่ยนชุด
ฮะ
การบวชมันต้องเปลี่ยนชุดมันใส่ชุดนี้บวชบ่ได้
เออแม่นอยู่เนาะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันนอกก็ได้สนะ
ว่ามาเปลี่ยนนี่ละ มันเสียเวลาบักฮานี่
เปลี่ยนใจเถอะนะ
ถอดออกเปลี่ยน
เบิ่งไปอายคน
อายผู้ใดเรานี่
อายเห็นหยังลูกมือนี่เป็นมือสันวันดีเฮาตัวค้าม
เออมื่อนี้เขาเอิ้นปงผมปงผมนาค
บางไงเอาถือไว้บางไง ถอดออกละนั่นละถอดจงออก เส้นละควรเราก็เดี๋ยวว่า
โอ้จะสิมาห่วงขวดเราอยู่เดี๋ยวนี้แม่
ถอดออกละ
ตั้งจิตตั้งใจดีสักก่อนหมอสูตรก็ดี
จะเป็นยากน้ำขวดเราเนี่ย
ถอดออก
ถ้าเราถ้าอยากให้ดี
เอา
โอ้ย แนวไหนเนี่ยนี่
เอาแต่น้ำเรานี่ก็ได้
ก็ลืมข้าวต้นหลายๆ เอาถอดออก แล้วมันเป็นจังซี่ละ นั่นล่ะตั้งอกตั้งใจเอาแต่ว่าการเป็นนาคผู้น้อย
เดี๋ยวหาหยังอีกแล้วนี่
ไอเอาเสียบักฮา
ดากมันยังมีสองเปียง
มันมีจะคนมีด่างสามเปียงมีอีกทีเดียวนี่
ก็ยังว่าเลยล่ะ
โอ้อนุโมทนาบุญนำเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
โอ้นี่ดี
โอ้ใส่ชุดนี่เขาจะมาภูมิใจแต่คอย
อ่ะ บวชละ
ดีใจตัวลูกเต้าได้บวชเนาะ
โอ้ยเห็นชุดนี่แหละมึงแต่ว่ามึงอย่าไปยืนอยู่กกโพเด้อหล่ะเอ้ย
บวชให้พ่อให้แม่
ไม่อยาก
คนเห็นหันแลนบ่คิดชีวิตได้หัน เอาโมทนาสาธุน้ำเด้อบัดนี้ปู่ย่าตายาย
เอาให้นางพ่อเดี๋ยวนี้
เอาจุดธูประลึกหาคุณแพ่คุณหมอ
คุณพ่อคุณแม่
ว่ามันธรรมดาเลยคนเอาเตี้ยจะได้บวช
ว้าย
เอาถือเอา
ถือผ้าค่าทองอยู่9 เดือนกูได้หันน่ะ
เอานางลง
สิกินเผ็ดกะยากสิกินเผ็ดกะยาก
เอานางลงนะ
เพราะย่านแต่ลูกว่าสบาย
อันนี้วันธรรมดานี่ภาคควันนี่
เอาพระนาคอันโอน อันแม่หมอ อัน
เดี๋ยว
เส้นสูตรขวัญนาค
เบิ่งเนี่ยเบ้าซ้ำนี่ลูก
เอาจุดควัน
นี่คนเฮาเกิดมานี่กลัวสิได้เกิดมาว่ามันเรื่องธรรมดา
ว้าย
กลัวสิใหญ่มาหอดปานนี้ตั้งจิตตั้งใจให้ดีได้อล่ะเด้อ
ยกย่อมือขึ้นไหวพนมเหมา
กลัวแม่สิมีท้องได้นี่ว่ามันธรรมดา คนเฮากลัวสิเลือกเกิดอย่าเฝ้าห้องเฝ้าไห้แม่ล่ะ
ข่อยไม่ได้ให้
เป็นหยัง
วันสูบเขาตาข่อย
ว่าจะได้นมบักงานนี่ก็เอาถือไว้ให้มันเนี่ย
ตั้งจิตตั้งใจให้ดี
เอาตั้งนะโมสามจบเด้อ
การลูกผู้ชายเฮาสิได้บวชนี่บ่แม่นธรรมดากลัวสิตั้งครรภ์กลัวสิตั้งมาผ้าทองแม่นี่ลำบากเพียงใด พ่อนี่ไปหาอยู่หากินได้ส่ำใดเอามาฟังแม่หมอเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง
เอาตั้งนะโมขึ้นสามจบ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
เดี๋ยวไผพักไผเบ้าเดี๋ยวเนี่ย
สะ
โอ้ยบอกปอบมึงให้กูแม่มึงมาน้ำกูเลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ไอ้ผู้ใดว่าเดี๋ยวนี้
แหลมมึงอย่าเมาเด้อแหลมเด้อ
บัดนี้ เสื้อกันแนวปีกเอามาจากบาท
ว่า มันสิหยอดดูเถอะเลย
เอาเสียงมันบรีเลยเดี๋ยวนั้น สีสีมือนี่เขา
เดี๋ยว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 ไม่ยังสีสี
สีสีกับเอื้อนเอาสีสีกับ ไอ้ขั้นสูตรเขาเลยจะสอดดูอะไรตัวเอง เฮ้อเขาออกนอให้เล่าให้สูแก่สูสาหมาซึ่งคุ้ยสูแก่สูสา
ว้ายมันบ่แม่นแต่งแก่ได้เด้นี่
เอาที่ ปล่อยลืมข้าว
มัน
เฮ้อบัดนี้จังสิเราคุณวิรอนมันดาวแม่เอ้ยออกมานั่งทั้งพี่
จ้า
แม่เอ้ยเจ้านี่ชื่อว่าแม่ยายหลอด
จ้า
อันตั้งแต่กี้เจ้าเคยเป็นกะลีแม่นบ่ อันก้อนเจ้าที่ได้มัดได้กับพ่อใหญ่แหลมเนี่ยเคยเป็นกะลี อันความชั่วความอับปีละกองอีเล่อยู่นี่แม่นบ่ เงื่อนนาคเอ้ย
คือว่าสั่น คือวางสั่น
เอามันเป็นความสูตรเขา ออกมานั่งตั้งพี่
เอา มาหลายงานเลยเนี่ยเขาบ่เล่นด้วย
เงื่อนนะโมตัสสะอันเจ้าแม่นซื้อแหลมทองบ่
แหลม
ตั้งแต่จี้อยู่คณะเสียงอีสานเขาว่าเจ้าเฒ่าเขาก็เลยให้หนี
ไปวาง
เพราะว่ามีเมียหลาย
อ้าว บักแหลม
อันมี เมียเจ็ดคนผุนได้แม่
ใส่มึงมาบ่มีไผมึงมามีกูผู้เดียวมานี่แหม่
เดี๋ยวนี้มาอยู่ขณะนี้ได้เมียสี่
บ้าทุกบักแหลมมึงปานนั้นสิแหลมเหรอ มึงมีเมียอะไรบ้างมึงมามีแต่กูผู้เดียว
อีปอบเมือง
ไม่เอา
คันมึงมาเป็นกะลีกูเสียวมึงตีอะไร
มึงมีเมียอีหลีบ้าอะไรบ้านี่
กูก็มีอยู่ละเมียเนี่ยนะ
อันว่าความมาปีของผู้เมียกะบ่คอย
แสดงว่าข่อยเป็นลูกกะหรี่มันบ่
อาปากเจ้าของเป็นนาคบักปรอบ
แต่กูก็ยังโมโหอยู่ว่าพ่อมึงไผนั่น
ว่า มาปัญหาอย่างก่อน
ไม่เอา
พวกไว้คือถามหนีค่าเลขแต่
เอาจังสิซะ
ไปใส่เดี๋ยวนี้
อัน
สูตรให้มันแล้ว
คอยว่า แห่มาแล้วเราไปจะสมาสู้ต่อ
แห่เขาทานเลยที
บอกไอ้แห่เขาโบสถ์
แม่นะค่ะแม่
เอาเชียงแห่จ้างไป
เอามาอย่าตีไปน้องมา
เอาเชียงแห่มาเปียก
แห่มาแล้ว
เอาเปียกเอารถแห่มาแล้วเพื่อนเตยตะเลิด
เอาเคียนเขาใส่กีตาร์ใส่
ตั้งอกตั้งใจเอาไปละคืน
ไม่ได้แห่เขาห้องพระไตรปิฎกนี่ป่านเนี่ย
ก่อนสิแห่ออกกระจูดทูบเอาเลยก็ใช่ก่อน
ฮะ
โอ้ย
เอา มหรสพบรรเลง
อายุ
เฮ้ยไผ่
ตายแล้ว
ตายแล้วลูก
ปอดทำไมไผ่แม่จุกระบาดที่นี่
ตายแล้ว
ได้บ่ได้ผัว
แม่อสม
อย่าง
ไผ่ปอดไหนจักบาทเนี่ย
อย่างนี้
มันจุก
ไผปอดไป
กูเห็นแต่อยู่ไสยภูมิเนี่ยแห่นาคเนี่ยนี่
โอ้ยอย่ามาไผปอดตัวไว้
ได้ยัง
เดียดมัน
เร็วเร็วเร็วจุกแห้ง
เอาทำแม่เอาทำแม่
เบิ้งแต่แม่นั่นน่ะ
ตายแล้วลูกแล้วบ่ได้ผัว
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้มึงเอ้ย
สู้เรียนแม่ไงกันสู้
เบิ้งเบิ้งลูกเบิ้งแม่จะเซ็ตออกให้ลูกเบิ้ง
บ่เขาเรียน
แม่จะเซ็ตออกให้
เขาบ่เรียนแม่แล้ว นี่ มาขี่แม่มันน่ะ มึงรู้กันมึงรู้
ไปเกี่ยวอย่างกับกูกูไม่ได้เกี่ยวได้เรื่องเนี่ย
อ้างว่ากูเป็นตลกคุ้มเก่าเนาะ
กูบ่เกี่ยวเด้กูบ่ได้เรียนน้ำสูได้เรียน
เหยียบกูใครเหยียบกูแน่ มึงก็กระแหลม
พอมึงนี่เนี่ยพอมึงนี่เนี่ย
เอากูมาขาครับเนาะ เล่นตลกเรื่องเก่าก็แล้วก็แล้ว เรื่องใหม่แล้วก็แล้ว หมาสีแม่มันน่ะ
เขียดอีหลีเดี๋ยวบัดนี้
เครียดละวัน
ปักไปที่ร่างนายกูบาดเนี่ยเอา
ไอ้ถือออกก่อน ขณะนี้พระถังซัมจั๋งกำลังจะไปตามไต่
ปวดแมว
เต็มเต็มเลยฮ่า
โอ้บ่เบิ่งบ่แย่งกันเนาะ ส่งมอบความสุขต่อบนเวที บริษัทคำคูณสีสุขจำกัดรวยและทุกกับเผยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสโมที วิวเอฟซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคในและอีสานเยอะที่สุด สบู่สมุนไพรออนสวยจริงต้องอิงอ่อนน้ำยาปรับผ้านุ่มฝ่ายลายหอมสดชื่นนาน3 เท่า ส่งมอบความสุขต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับพระเอกหนุ่มเสียงเจิดจรัส